ครับ สวัสดีครับ Kangkok Travel EP 1นะครับ ก็จะ มีทริปการเดินทางนะครับ ไปเที่ยว จากต้นทางนะครับอำเภอท่าชนะจังหวัดสุราษฎร์ธานีปลายทางที่ไหนครับ
เชียงใหม่ค่ะ
เชียงใหม่นะฮะแถวแถวไหนของเชียงใหม่เอ่ย
อ่างขาง
อ่างขางนะครับ ก็ นะครับ เริ่มออกเดินทางตอนนี้เวลา 14:31 น.ของวันที่ วันนี้วันที่ 27 ตุลาคม 2563 นะครับ ก็ ไปเรื่อยๆนะครับ ระยะทางประมาณไปกลับประมาณ 3,000 กว่ากิโลเมตรนะครับ ก็ ไปเลยครับ ครับก็เข้ามาใน ตลาดหลังสวนนะครับ เพราะว่า สายหลักนี่ตรงแถวสี่แยกละแม รถติดมากครับ เนื่องจากเขา ทำถนนอยู่นะฮะ ก็เลยต้อง วิ่งมาสาย 4412 หรือว่า 4112 จะไม่ได้ละ เป็นสายล่างวิ่งจาก อำเภอพุนพินมา อำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานีฮะมาอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพร นะครับ นี่ก็เป็น บรรยากาศของ ตลาด ในตัว อำเภอ หลังสวนจังหวัดชุมพรครับ ครับ ตอนนี้ก็เริ่มหิวแล้วนะฮะ ก็ เดี๋ยวจะมาแวะ ทานข้าวนะครับ ทานข้าวอยู่ตรงนี้อยู่แถวแถวบริเวณอำเภอ บางสะพานน้อยนะครับ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ เดี๋ยวนะฮะชื่อร้านคุณจำปีนะครับ เดี๋ยวลองไปหาอะไรทานก่อนนะครับผม นะครับ ร้านครัวคุณจำปีฮะ ก็เมนูของเรานะครับ ก็ง่ายๆนะฮะผัดกะเพราหมูไข่ดาวนะครับ ครับสองจานกินง่ายๆ แล้วจะได้ไปกันต่อนะฮะ บรรยากาศในร้านนะครับ ก็สะอาดดีนะครับผม โอเคครับขออนุญาตกินข้าวก่อนครับ ก็ ทานอาหารเรียบร้อยแล้วนะฮะครัว คุณจำปีนะครับบางสะพานน้อยนะครับก็ เตรียมตัว เดินทางกันต่อนะครับ เหนื่อยที่ไหนก็พักที่นั่นนะครับของเราก็ไม่มีโปรแกรมตายตัวนะครับนี่ก็เป็นของข้างหลังนะครับ ที่เตรียมไปนะครับทั้งอุปกรณ์กางเต็นท์ทั้งอะไรหลายๆอย่างนะฮะ ก็โอเคครับผมเดินทางกันต่อเลยครับ ครับตอนนี้ก็มาถึงสี่แยกนะครับที่เข้า ตัว จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ เปลี่ยนโชเฟอร์นะครับเปลี่ยนโชเฟอร์ นะครับ <laughs> สี่แยกเข้าตัวจังหวัดนะครับ ก็ ตอนนี้ก็ 19:28 น.นะฮะ ไปกันเรื่อยๆนะครับ เหนื่อยก็หยุดนะครับก็เดินทางต่อเป้าหมายเราคือจังหวัดเชียงใหม่ครับผม ก็มาหาอะไรกินกันนะครับว่า Kangkok Travel EP 1 ก็ นะครับคืนนี้นะครับออกจากเดินทางจากท่าชนะจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะฮะ ก็ จะมาพักที่ชะอำนะครับชะอำ ตอนนี้ก็เล็งๆที่พักไว้แล้วนะฮะแล้วก็เดี๋ยวมาหาอะไรกินก่อนนะฮะ ในตัวเมืองชะอำนะครับร้าน นิมิต ชะอำอาหารตามสั่งนะครับข้าวต้ม ครับแถวแถวบริเวณแยกไฟแดงนะครับ ก็ เดี๋ยว คงทานอาหารเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเข้าที่พักนะครับ EP แรกนี่สถานที่ท่องเที่ยวยังไม่ค่อยมีนะครับเพราะว่า ยังไม่ได้ไปไหนนะครับเดี๋ยวค่อยเริ่มวันที่2พรุ่งนี้เป้าหมายนะครับ ว่าจะไปให้ถึงลำปางนะครับ ก็ เดี๋ยวขออนุญาต ทานอาหารก่อนครับผม ก็สรุปการเดินทางนะครับวันนี้ EP แรกนะครับของ Kangkok Travel นะครับ ออกเดินทางจากอำเภอท่าชนะนะฮะ ปลายทางคือจังหวัดเชียงใหม่นะครับแต่ว่า เหนื่อยที่ไหนก็พักที่นั่นนะครับโปรแกรมชิลๆขับรถสบายๆนะครับก็วันนี้ก็ขับได้ ประมาณ400กว่ากิโลนิดๆนะครับเพราะว่า เราออกเดินทางก็ ช่วงบ่ายแล้วนะครับ ก็เลยพอดีอุปสรรคในการ เดินทางนะครับ ก็โดนฝนโดนอะไรด้วยนะฮะก็เลยทำให้การเดินทางล่าช้านะครับ ก็ใน EP แรกนะครับ ก็คงจะไม่มีสถานที่ท่องเที่ยวอะไรนะครับ เพราะว่า จะเป็นวันเดินทางนะครับ วันเดินทาง แต่ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้นะฮะ EP 2 EP 2 คือตั้งเป้าแล้วว่าอยากจะให้ถึง จังหวัดลำปางนะครับ จังหวัดลำปางเพื่อจะต่อไปเชียงใหม่นะครับ ก็ เดี๋ยว ต้องดูนะครับว่า EP 2 ของพรุ่งนี้ จะมีสถานที่ท่องเที่ยวอะไรบ้างนะครับ ก็ ถ้ามีอะไรสอบถามนะครับก็ คอมเมนต์ได้นะครับ คอมเมนต์ได้นะครับ ในช่องของ Kangkok Travel นะฮะ ก็ส่วนในของ EP นี้ ขอจบแค่นี้ก่อนครับ ครับผม